สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะมาทำเมนู กุ้งเอ่อผัดพริกเกลือค่ะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรมั่งค่ะ นี่ค่ะอันดับแรกหนูก็จะมาสับกระเทียมค่ะ หนูเพิ่งเลิกงานมานะคะ เลิกงานแล้วก็มานั่งทำค่ะ กลับมาทั้งชุดทำงานนี่แหละ แล้วก็มาสับ ให้มันชิ้นเล็ก หนูใส่แค่นิดเดียวค่ะ เอ่อกระเทียมสดหนูแต่ว่าหนูจะไปใส่กระเทียมที่ว่าเจียวสำเร็จมาแล้วค่ะ อันนี้ใส่แค่นี้พอค่ะ กระเทียมสด อืม
Es ist alles weg. Die Zukunft ist verschwunden. Die Verbindung verloren.
สับให้มันละเอียดค่ะ สับเสร็จมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ พอเราสับได้ประมาณนี้แล้วก็พอแล้วค่ะ นั่งทำกับข้าวในพื้นเหมือนเดิมค่ะ ครัวไทยๆในเยอรมันค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ได้แล้ว ต่อมาเราก็มาสับพริกค่ะ เพื่อนๆจะเอาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ แต่หนูจะสับค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะหั่นเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ พริกกระเด็นกระดอนอีกแล้ว จากนั้นก็มาสับค่ะ อืม กระเด็นค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมอื่นๆต่อ
Laut meinem
ค่ะ จากนั้นก็ต้นหอมกัน
Spieler zweihundertsechzehn
ต้นหอมเราก็จะ
Es waren viele andere für die anderen.
ซอย เล็กๆบางๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย
Übung wird Ihr Leben retten, danach werden Sie wieder ganz locker bleiben. Es macht Sie zu einem besseren Menschen.
นี่ค่ะ เราก็ได้ส่วนประกอบสามอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ เอ่อ ขั้นตอนการผัดค่ะ นี่ค่ะ พอกระทะร้อนเราก็มาใส่น้ำมันค่ะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็มา เอ่อ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไปเจียว เจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใส่พริกค่ะ ทีหลัง ที่หนูไม่ใส่เยอะเพราะว่าหนูจะใส่นี่ค่ะ เอ่อ ใส่กระเทียมเจียวสำเร็จค่ะ ทีหลังด้วย ก็เลยใส่แค่นิดเดียวพอค่ะ นี่ค่ะ พอ เขาเริ่มจะเหลืองแล้วเปลี่ยนสีแล้วเราก็มาใส่พริกเลยค่ะ กลิ่นสุดยอดเลยค่ะ จะจามไหมอ่ะ นี่ค่ะ พอได้ที่เสร็จแล้วเราก็มาใส่กุ้งเลย กุ้งหนูก็ไป ไอ้นี่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปลวกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็มาปรุงกันค่ะ เหมือนกับผัดว่าให้เขาแห้ง แห้งนิดนึงก่อนค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสค่ะ เราก็จะใส่ พี่ชูค่ะ นิดนึง ใส่มากสักมาก เกลือค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ รสดีค่ะ เนี่ยหนูจะลองชิม ดูตัวหนึ่งค่ะ ว่ารสชาติมันโอเคไหม ค่ะเมื่อกี้หนูชิมรสชาติโอเคแล้วค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะจากนั้นเดี๋ยวหนูก็มา ใส่เอ่อ เนี่ยค่ะต้นหอม เอ้ยเดี๋ยวหนูขอใส่กระเทียมก่อนค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียวที่เขาเจียวสำเร็จแล้วค่ะ เพิ่มความหอม นี่ เพิ่มความอร่อยอร่อยเด็ดก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ เพราะอันนี้สูตรหนูคิดเอง นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ โรยด้วย ต้นหอมค่ะ ด้วยกับผัก โอ้ยตอนนี้หอมมากเลยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็มาปิดแก๊สเลย เพราะว่ารสชาติเรา ปรุงตามใจปากเรา เราชอบแล้วค่ะ คนที่ชอบกินแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ ชอบ หนูจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินน้ำตาลค่ะ ไม่ชอบกินหวานหรือกะทิก็ไม่ชอบกินค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามนั้นเลยค่ะ หนูไม่ได้มีสูตรตายตัวค่ะ หนูอยากทำกินแบบไหนหนูก็ทำแบบนั้นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย